วัสดีค่ะคินฐิตินะคะ วันนี้คินฐิติจะพามาชมเป็นพระแก้วมรกตนะคะกรมสรรพสามิตเนื้อทองคำนะคะ ซึ่งเนื้อทองคำรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวคินขอนำออกมาแป๊บนึงมาพร้อมกับ องค์นี้มาพร้อมกับกล่องเดิมเลย กล่องเขาจะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะคะแล้วเขาก็จะมีการ์ดด้วยนะคะ ซึ่งเวลาดูการ์ดเราก็ดูนี่ที่เป็นรูปแล้วก็จะมีหมายเลขประจำองค์อย่างองค์นี้ 08564 นะคะ แล้วเวลาเราเช็คนะคะ เราก็มาเช็คว่าหมายเลขเนี่ยการ์ดเนี่ยกับใต้ฐานเนี่ยตรงกันไหมอะไรอย่างนี้นะคะ เช่นเดียวกับพวกพระหลวงพ่อโสธรกรมตำรวจต่างๆนะคะ หรือว่าพระที่มีการ run number นะคะที่มีการ์ดนะคะ เราก็ต้องควรเช็คนะคะ อย่างเช่นอย่างองค์นี้นะคะ เป็นพระแก้วมรกตกรมสรรพสามิตนะคะ แล้วก็ เนื้อทองคำนะคะ เป็นเนื้อทองคำขัดเงานะคะ รุ่นนี้นะคะ นอกจากเนื้อทองคำเนี่ยคินจะมีเนื้อเงินด้วยนะคะ ที่เขามีเป็นชุดเลยนะคะ แล้วก็ นอกจากขัดเงาก็มีเป็นพ่นทรายด้วยนะคะ ความสวยงามของรุ่นนี้สวยงามมากๆนะคะพระแก้วมรกตนะคะ อันนี้เป็นขัดเงานะคะ ขัดเงาก็จะสวย ถ้าพ่นทรายก็จะเป็นเนื้อแบบเนื้อทองคำพ่นทรายเหมือนคล้ายๆ กับโสธรกรมตำรวจเลยนะคะ 80 ปีกรมตำรวจ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ น้ำหนักขององค์พระนะคะเขาอยู่ที่ 18 กรัม 18 กรัมนะคะ ก็ น้ำหนักจะอยู่ประมาณนี้นะคะ 18 กรัมบวกลบประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ ชึบ นี่อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ก็จะสร้างขึ้นเพื่อฉลองนะคะกรมสรรพสามิตครบรอบ 64 ปีนะคะ ด้านหลังเขาก็เลยมีเขียนนี่นะคะ ด้านหลังสส64 นะคะ เป็นเลขไทยนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ เราก็มาเช็คกันนะคะ ด้านล่างก็จะเป็น 08564 นะคะ จะเป็นหมายเลขประจำองค์นั่นเองนะคะ 8564 ชึบ ก็พี่ๆท่านไหนนะคะ มีอยากแบ่งปันนะคะ ส่งรูปภาพนะคะ พร้อมเบอร์โทรมาที่ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหนหรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่งสอบถามได้ทาง LINE SITK666 หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติ หรือด่วนโทร 0899866685 นะคะ ร้านอยู่ชั้น 3 ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานร้านอยู่โซนใหม่ตรงกลางเลยเผื่อท่านไหนอยากแวะมาแบ่งปันตลับทองกรอบทองพระเครื่องไม้ทองคำคินฐิติก็ยินดีรับเช่าวันนี้คินฐิติขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ